ต่อไปจะเป็นการ IceBucket
ไม่ราดเอง ราดเอง
ของ SirilakRainChana หลังจากโดนท้ามาเป็นชาติเป็นปีเป็นพุทธศักราช
โอ้ย แค่จะครบสองปีเอง
ผ่านมา มันเพิ่งมีเวลามาทำแล้วก็เนี่ยเนียนๆสถานการณ์ Songkran นะ หลังจากเพิ่งผ่านสงครามไปแถวนี้ เละเทะตุ้มเป๊ะเราก็ยังมีกระจิตกระใจจะมาไอซ์บัคเก็ตกันก็อ่ะ ยอมใจมัน เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
ใครจะเทมามาเทเอง
ยกเทเองเลย
ต้องเทเองเหรอไม่ใช่มีคนเทให้เหรอ
ไม่เขายกเทตัวเองกันทั้งนั้นแหละ
น้ำอะไรวะเนี่ย
ชาเย็น
ดูสีนี่
อร่อยแน่นอน
ดูสีนี่
สนุกสนาน เริ่มเลยค่ะ คุณ SirilakRainChana เชิญค่ะ
เสื้อเสียแน่ๆเลยว่ะ เอานะ
หนึ่ง
เอาสิ
สองโอ้โหเปิดเพลงปลุกใจให้มึงด้วยอ่ะ สอง
เฮ้ยข้างเขาคอนเซ็ปต์มากเลย
สาม เร็วเร็ว
อ่ะนะ สอง เดี๋ยวขอดูแวดล้อมแป๊บนึง
สาม โอ้ยเยอะ
โอ้ยคนเยอะไม่ต้องอาย
เร็ว
ไม่ได้อายกลัวเขากลับมาจะรีไหม
ดูให้อยู่ปลอดภัย
เนี่ยช้าๆเดี๋ยวเขากลับมาตีกันแน่
หนึ่งสองสาม ในที่สุดสองปีที่รอคอยไอซ์บัคเก็ตไอเรื่องก็สำเร็จลงในวันนี้
ล้างให้หมดเดี๋ยวก่อนรอให้เสร็จก่อน เราเก็บใส่น้ำก่อน
มีอะไรจะพูดไหม
ห้ามล้างตัว
มีอะไรจะพูดไหม
แม่จะ
อย่าให้ล้างตัว
เสื้อตัวนี้ต้องทิ้งไหมเนี่ย ดูสีดิ
อย่าให้ล้างตัว
ทำบุญล่วงหน้าไปแล้วใช่ไหมเพิ่งไอใช่ไหม โอเค จะจะท้าต่อใครไหมไม่มีใครเขาทำกับมึงแล้วแหละแต่ว่า
ทำแล้วแหละหมดที่เรื่องนี่แหละ
โอเค
ไอ้ป๊อปมาใส่นะ
คำพูดสุดท้ายคำพูดสุดท้ายจะล่ำลาฝากญาติว่า
เสียดายเสื้อ